สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเออน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาจากอรรถกถา ชื่อลิตตชาดกครับ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปคือ พระพุทธเจ้าท่านทรงปรารภถึงภิกษุบางรูป ที่ท่านเอ่อบริโภคปัจจัยสี่อย่างจีวรหรืออาหารเนี่ยโดยที่อาจจะยังไม่ได้พิจารณาให้ดีก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งฟังดูเผินๆเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าพระพุทธองค์นี่ทรงชี้เลยว่าการทำแบบนั้นเนี่ย เออมันอันตราย เหมือนกับการที่เรากลืนยาพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
โอ้ยาพิษเลยเหรอครับ
ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะนำไปสู่ผลเสียที่ร้ายแรงมากๆได้ อย่างเช่นเอ่อการไปเกิดในอบายภูมิหรือภพภูมิที่แบบมีแต่ความทุกข์ทรมาน
ฟังดูรุนแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เพื่อให้เข้าใจชัดขึ้น พระองค์ก็เลยส่งยกเรื่องราวในอดีตชาติของท่านเองขึ้นมาเล่า หรือที่เราเรียกว่าชาดกนั่นแหละครับ
อ๋อค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพนันเอ่อการเล่นสกา แต่ว่าบทเรียนที่ได้เนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องการบริโภคซะงั้นขาดไม่ถึงเลยครับ
นี่แหละค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจว่า เอ๊ะ เรื่องการพนัน การเดิมพันแพ้ชนะเนี่ย มันจะมาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน การบริโภคอย่างมีสติของเราได้ยังไง ต้องลองมาฟังเรื่องของนักเลงสกาท่านนี้กันค่ะ ซึ่งท่านเป็นถึงพระโพธิสัตว์นะคะ
ครับผม เรื่องเกิดที่เมืองพาราณสีครับ ในชาตินั้นเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านเป็นนักเลงสกาที่เอ่อต้องบอกว่าฝีมือดีมาก
ค่ะ
แล้วท่านก็ได้ไปเจอกับนักเลงสกาอีกคนหนึ่ง แต่คนหลังนี่เอ่อมีความไม่ซื่อสัตย์อยู่ คือขี้โกงอะครับ
อ๋อค่ะ แล้วเขาโกงยังไงคะ
วิธีโกงของเขาก็คือเอ่อเวลาเล่นกันไป พอเห็นท่าว่าตัวเองกำลังจะแพ้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็จะแอบหยิบลูกสกาครับ ใส่ปากกลืนลงท้องไปเลย
ฮะ จริงเหรอคะ <laughs> กลืนลูกไปเลยเหรอ
ใช่ครับ กลืนเลยแล้วก็ทำเป็นโวยวายว่า เอ๊ะ ลูกสกาหายไปไหน พอเป็นแบบนี้เกมมันก็ต้องยุติไปใช่ไหมครับ ก็ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะไป
โอ้โห เจ้าเล่ห์เหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่ว่าพระโพธิสัตว์ท่านรู้ทันครับ ก็เลยวางแผนแก้เผ็ดนิดหน่อย
อืม ยังไงคะ
ท่านก็เอาลูกสกาทั้งหมดเลยนะครับ ไปเอ่อคลุกกับยาพิษ ชนิดที่แบบร้ายแรงมาก แล้วก็เอาไปตากแดดซ้ำๆหลายๆครั้งเลย ให้พิษมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้ลึกๆเลยครับ
โห เตรียมการอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับ จากนั้นก็ไปท้าเล่นสกาอีกครั้ง
แล้วก็ถึงฉากสำคัญสินะคะ
ใช่เลยครับ พอถึงตาที่นักเลงขี้โกงคนนั้นกำลังจะแพ้อีกครั้ง เขาก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ
คว้าลูกสกาจะเอาเข้าปาก
ใช่ครับกำลังจะหยิบเข้าปากเลย พระโพธิสัตว์เห็นทันพอดี ก็เลยตรัสเตือนขึ้นมา เป็นคาถานะครับ แต่ถ้าสรุปความหมายก็คือประมาณว่า นี่เจ้าคนพาลเจ้ากำลังจะกลืนลูกสกาอาบยาพิษร้ายแรงเข้าไปนะ ไม่รู้ตัวเหรอ กลืนเข้าไปสิ แล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าผลร้ายมันเป็นยังไง
โอ้โห เตือนแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ครับผม พอพระโพธิสัตว์ตรัสจบ นักเลงคนนั้นก็เอ่อเกิดอาการพิษกำเริบขึ้นมาทันทีเลยครับ ตาเหลือกล้มฟุบสลบไปเลย
แย่เลยนะคะนั่น แต่ว่า มีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือถึงแม้ว่าจะเป็นแผนแก้เผ็ดเอาคืนเนี่ย แต่พระโพธิสัตว์ท่านก็ยังมีความเมตตาอยู่
อ๋อครับยังไงครับ
ท่านก็รีบไปปรุงยาถอนพิษนะคะ แล้วก็ช่วยรักษาจนนักเลงขี้โกงคนนั้นฟื้นคืนสติขึ้นมาได้ แล้วท่านก็สั่งสอนว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกนะ คือมันน่าสนใจนะคะ แม้จะตอบโต้ความไม่ซื่อสัตย์แต่สุดท้ายก็ยังช่วยเหลืออยู่ดี
จริงด้วยครับ เป็นมุมที่เออน่าคิดเหมือนกันเนาะ พอเล่าเรื่องนี้จบ พระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปชี้ให้เห็นว่า พระโพธิสัตว์ในตอนนั้นก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ
ค่ะ
ส่วนนักเลงขี้โกงคนนั้น ในชาดกก็ไม่ได้ระบุไว้นะครับว่าเป็นใครในปัจจุบัน
อืม ซึ่งตรงนี้ก็คือการเอ่อดึงเรื่องราวกลับมาเชื่อมโยงกับคำสอนตอนต้นเรื่องเลยนะคะ ว่าการบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่หรือสิ่งจำเป็นพื้นฐานต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ย หรือจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปัจจัยสี่หรอกค่ะ อะไรก็ตาม ถ้าเราไม่พิจารณาให้ดีก่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณค่าประโยชน์ หรือว่าโทษของมันเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับนักเลงสกาคนนั้นเลย ที่กลืนยาพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัว
ใช่ครับ มันอาจจะนำทุกข์นำโทษมาให้เราได้ในภายหลัง
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นบทเรียนสำคัญที่สุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของสตินะครับ การมีสติรู้ตัว แล้วก็การพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน ก่อนที่เราจะรับอะไรเข้ามาหรือจะใช้ จะบริโภคอะไรไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรือสิ่งของวัตถุเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ผมว่ามันรวมถึงเอ่อข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่เราเสพกันทุกวันนี้ด้วย ว่าสิ่งที่เรากำลังกลืนเข้าไปเนี่ย มันเป็นประโยชน์จริง ๆ หรือว่าแฝงไปด้วยพิษภัยกันแน่
จริงด้วยค่ะนี่น่าคิดมากเลย ดังนั้นเอ่อคำถามชวนคิดปิดท้ายสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นว่าในยุคปัจจุบันเราของเราเนี่ยที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นไปหมดเลยนะคะ มียาพิษอะไรบ้างที่มันอาจจะแฝงรูปมา แล้วเราอาจจะกำลังกลืนหรือบริโภคเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นผ่านการเสพสื่อ การรับข้อมูลหรือแม้แต่ค่านิยมบางอย่าง โดยที่เราอาจจะเอ่อขาดการกลั่นกรอง ขาดการพิจารณาให้ถี่ถ้วนไปหรือเปล่า อันนี้น่ากลับไปคิดต่อกันนะคะ